วันนี้วันศุกร์กันแล้วครับผม เลยครับ เลยครับ เรามาชม มูลสุกรแม่พันธุ์ครับผม นี่ ตั้งเต็มคาราเบลและลาวครับผม มูลสุกรแม่พันธุ์ครับ นี่ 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 ว้า เรียบร้อยแล้วลาวครับพี่น้องครับ นี่ มูลสุกรแม่พันธุ์ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันมาได้ครับ 09640849 ครับผม บุ้มมูลสุกรแม่พันธุ์ครับผม เล่ๆ ฝั่งนู้นก็ยังครับ อาทิตย์หนึ่งก็ผลิตได้ 50 สอบครับผม มูลสุกรแม่พันธุ์ครับ เล่ครับผม เล่ครับผม เล่ครับ เล่ครับ จัดยาวๆ กันไปลาวครับ ตั้งเต็มคาราเบลและลาวครับ มูลสุกรแม่พันธุ์ครับผม โอ้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันมาได้ครับ 09640849 ครับผม นั่น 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 เลยครับ จ้ะ โอ้ นายดู เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลครับผม มูลสุกรแม่พันธุ์ครับผม ดู นู่นฝั่งนู้นกันนะ นู่น ไอ้ยาลังกะ ตั้งเต็มคาราเบลเลยลาวครับ สุดยอดจริงๆ ครับ อย่าลืมครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันมาได้ครับ 09640849 ครับผม บุ้มสุกรแม่พันธุ์ครับผม และบรรยากาศครับรอบๆ ที่ทำงานครับผม สวัสดีครับ